สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Temkoot นะคะ ค่ะ ตอนไปโรงเรียน ฮ่า วันนี้อากาศแจ่มใสดีจริงๆ เหมาะกับการเรียนเป็นที่สุด เดินขึ้นบันได อ๋อ ชั้น 2 ละ อดทนอีกหน่อย อ้าว เชลโล <laughs> เห็นว่าวันนี้ต้องเรียนสั้นนะ ไม่รู้ว่าสั้นจริงหรือเปล่า อาจจะนานกว่าเดิมก็ได้ คุณครูคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า กินข้าวกลางวันได้เลยจ้า โห เรียนสั้นจริงเนาะ ใช่ งอมงอม อร่อย กินเสร็จก็เล่น เธอเป็นนะ เอ้ย โอ๊ย เจ็บ ไม่เป็นไรหรอก ครูคะ หนูไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ อ๋อ โอเคจ้า เลิกเรียนได้เลยจ้า บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน เย่ ถึงบ้านแล้ว มาม่า หนูขอกินข้าวก่อนนะ เพราะหนูหิวมากเลย งำงำ ไปนอนก่อนนะ จ้า เช้าแล้ว ไปดีกว่า อ้าว เชลโล เนาะ เมื่อวานนี้ดีมากเลยเนาะ เรียนสั้นมาก กินข้าวได้เลยจ้าเด็กๆ ค่ะคุณครู เห็นว่าตอนบ่ายไม่มีเรียนนะ ใช่ มาม่าจ๋า หนูซื้อไอติมมา ฮ่า ไอติมตก กินข้าวนอน บ๊ายบาย